สาธุ พระวิชาคาถาปราบศัตรู อิพุทโธโลกะ ให้สวดห้าจบก่อนออกจากบ้านไปเผชิญหน้ากับศัตรู หรือเดินทางไปที่ไหนแห่งหนใด ให้รอดปลอดภัย หรือสวดก่อนออกจากบ้านให้บังเกิดพลังอำนาจศัตรูทั้งหลายต้องแพ้ภัยไปมิอาจมุ่งร้ายต่อเราได้ ให้ท่องสักการะบูชาตั้งจิตให้มั่น เชื่อมั่นศรัทธาและมีความจิตที่แข็งแรงแข็งแกร่ง เกิดจากพลังอำนาจจิตแห่งความศรัทธาในพระพระบูชาคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จะตั้งจิตอธิษฐานสิ่งใดได้สมมุ่งมา่ปรารถนาและศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง อันเนื่องมาจากจิตแข็งแกร่งจิตมั่นคง จิตยึดในความถูกต้องถูกหลักธรรมทั้งหลายจะเกิดพลังยิ่งนัก